กินน้ำตาลจากผลไม้มากๆทำให้เซลล์แก่เร็วไหมคะ
อ่ายาดาว่าไงสำหรับยาดายาดากินผลไม้เพิ่มขึ้นแล้ว
ผลกินผลไม้เพิ่มขึ้นค่ะร่างกายดีขึ้นอย่างตกใจภายในเวลาอันแป๊บเดียวแล้วก็ในเรื่องของน้ำตาลผลไม้เนี่ยเราถูกมองให้กลัว
อืม อ่า อ่า อ่า
เพราะว่าในน้ำตาลเขามองว่ามันมีกลูโคสแล้วก็ฟรุกโตส
ครับผม
ซึ่งถ้าในแง่ของคำว่าฟรุกโตสเนี่ยเขาก็กลัวว่าจะกลายเป็นไข
ไตรกลีเซอไรด์
ค่ะเป็นไขมันที่ไปพอกอยู่ที่ตับ
อ่า อ่า อ่า
หรืออะไรต่างๆแต่ทีเนี้ยในเรื่องของฟรุกโตสในผลไม้เนี่ยมันต่างกับฟรุกโตสที่เขาบอกว่ามันแย่ไอ้ฟรุกโตสที่บอกว่ามันแย่คือในน้ำหวาน
ครับ อ่า high fructose corn syrup
ใช่ค่ะอันนั้นน่ะเข้ามาพังยับทีเนี้ยมันมีมันมีงานวิจัยหนึ่งหนูตกใจมากแต่หนูโพสต์คลิปเคยโพสต์คลิปไปแล้วเขาทำการทดลองเลยว่าถ้ากินผลไม้เนี่ยน้ำตาลในเลือดจะเป็นยังไง
อ่า อ่า อืม
เขาก็เลยให้กินพวกเบอร์รี่โอเคเบอร์รี่มันก็ไม่ได้น้ำตาลสูงใช่ไหมคะพี่ชัย
อืม ครับ
กินเบอร์รี่เต็มลูกแล้วเขาก็วัดน้ำตาลที่เบอร์รี่มันขึ้นทีนี้เขาก็ให้กินน้ำเบอร์รี่
อ่า ครับ เออ
ค่ะทีนี้เอ้ยให้กินกับขนมปังขาวหรือเปล่านะ
อ่า
คือให้กินกับของแย่เลยอะค่ะ
อ่าอ่า
แต่ผลปรากฏว่าแทนที่แทนที่มีน้ำตาลเข้าไปแล้วมีน้ำตาลเบอร์รี่เพิ่ม
อ่า
น้ำตาลสองเซตที่มาชนกันต้องระเบิดน้ำตาลเพิ่ม
อ่า
แต่ปรากฏว่าพอเอาน้ำตาลเบอร์รี่ใส่เข้าไปมันกลับช่วยไปลด
อ่า อ่า
แล้วเขาก็มองหาตอนแรกเขาคิดว่าเป็นไฟเขาคิดว่าไฟเบอร์เนี่ยจะเป็นตัวช่วยลดน้ำตาล
ครับ
แต่พอเขาตัดไฟเบอร์ออกสกัดเหลือแต่น้ำ
สกัดเอาเฉพาะน้ำอืม
มันทำไมมันยังช่วยลดน้ำตาลได้อยู่เขาก็ค้นพบว่ามาจากสารต้านอนุมูลอิสระในผลไม้
อืมอืม อืม อ่า
เหมือนผลไม้เนี่ยเขามีของดี
ครับ
ที่เราอ่ะอาจจะคิดไปเองว่าเขาเขาร้ายแต่จริงๆแล้วธรรมชาติสร้างผลไม้มาเพื่อให้เราเป็นโรคเหรอทั้งที่อย่างที่บอกไปว่าเราเห็นผลไม้เนี่ยเราไม่มีความรู้อะไรเลยเราสามารถกินผลไม้ได้เลย
ครับ อืม อืมอืมอืม
ถ้าธรรมชาติสร้างเราให้มากินของนี้แล้วตายเนี่ย
อ่า
<laughs> มันมันก็แปลกเหมือนกัน
อ่าอ่า
ที่ธรรมชาติสร้างสิ่งนี้มา
อ่า
สำหรับหนูหนูมองว่าผลไม้นี่จริงๆแล้วไม่ใช่ปัญหา
อืม
ปัญหาคือเซลล์เราเนี่ยไปเจอไขมัน
อื
ของทอดไขมันขาแข็งไขมันนมเนยไข่ต่าง
ม ครับ อ่าครับ
สาเหตุที่ทำให้เราป่วยจากการกินผลไม้เพราะในปัจจุบันนี้เราปลูกผลไม้ที่มีความหวานน้ำตาลสูงได้ทุกฤดูเลยเราเลยมีให้กินได้ตลอดทั้งปีนะคะถ้าเป็นในสมัยก่อนตอนที่เราอยู่ในยุคนักล่าเนี่ยเราต้องแย่งการกินผลไม้กับพวกลิงและอีกอย่างเราไม่มีตู้เย็นสต็อกอาหารด้วยจึงทำให้สาเหตุที่เราป่วยจากการกินผลไม้ก็เพราะเทคโนโลยีที่ล้ำยุคเกินไปในยุคปัจจุบันนั่นเองค่ะ อืม
มันมันก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันมันเหมือนกับว่าเราได้รับสิ่งแย่ๆมาหลายหลายประตูเหลือเกิน
อ่า
อ่าจนสุขภาพเราแย่ พอสุขภาพเราแย่แล้ววันหนึ่งมีคนดึงตัวเนี้ยมาบอกว่าไอเนี่ยไม่ดีฟรุกโตสที่อยู่ในผลไม้แย่กินเข้าไปแล้วร่างกายจัดการไม่ได้กินเข้าไปแล้วเปลี่ยนเป็นไขมันอ่าทีนี้การที่กินฟรุกโตสเข้าไปแล้วจะไปเป็นไขมันในร่างกายตามที่เขาบอกนะมันถูกครึ่งเดียว ก็คือเมตาบอลิซึมคุณพังการเผาผลาญคุณไม่ดีคุณอาจจะเป็นกลุ่มของพวก โรคเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรล่ะการเผาผลาญที่มันเสีย
คือเหมือนไปพังจากอย่างอื่นมาก่อน
อ่า ใช่ไมโตคอนเดรียแย่ลงทุกอย่างแย่ลงคุณมีสภาพการจัดการน้ำตาลที่ผิดปกติอินซูลินที่ผิดปกติหลายอย่าง แล้วพอเวลาที่คุณเอาฟรุกโตสเข้ามาอีกตอนนี้คุณทำฟรุกโตสไม่ได้แล้ว ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เขาก็เลยมาชงว่าฟรุกโตสเนี่ยมันทำหล่มสุขภาพทำลายสุขภาพ แต่ในอีกด้านหนึ่งถ้าเรามองในโลกแห่งความเป็นจริง คนที่สุขภาพดีคนที่แข็งแรงกระบวนการเผาผลาญดีกลับพบว่าฟรุกโตสไม่ได้ทำลายคนเหล่านั้นถามว่าในกล้วยหอมมีฟรุกโตสอยู่เท่าไหร่
อืม
คุณเคยเห็นคุณลอยกินกล้วยหอมทีเป็นขนาดไหน กินข้าวหมากเข้าไป
อืม
กินโอ้โห แล้วทำไมคุณลอยไม่มีปัญหากับเรื่องของฟรุกโตสเลย
อืม
อ่าแสดงว่าคุณลอยจัดการฟรุกโตสได้ ยาดากินเข้าไปแล้วยาดาไม่มีปัญหาแสดงว่ายาดาจัดการฟรุกโตสได้
ค่ะ
แต่ถ้าคนที่มันจะมีปัญหาไม่ต้องฟรุกโตสหรอกต่อให้คุณมีอินซูลินที่มีปัญหาคุณเบาหวานไปคุณกินแค่กลูโคสบอกว่าจัดงานการง่ายกว่าฟรุกโตสคุณยังมีปัญหาเลยขนาดตัวนี้ง่ายกว่าแล้วนะยังมีปัญหามันก็วัดอยู่ว่าวันนี้คุณมีปัญหาแล้วหรือยังกับฟรุกโตสเนี่ยทีนี้ถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณเนี่ยมันมีปัญหาการกินฟรุกโตสไหม ก็ขอให้เช็คได้โลกแห่งวิทยาศาสตร์อ่ะคุณกินฟรุกโตสทุกวันจากผลไม้อ่ากินทุกวันอ่ะกินกล้วยหอมวันละสองสามลูกแล้วแต่เนาะอ่ากินอะไรที่มีฟรุกโตสเข้ามา กินให้มันครบเดือน อ่า แล้วคุณก็ไป follow เลือดดู
อืม
อ่าถ้าฟรุกโตสมีปัญหาจริงคือไตรกลีเซอไรด์จะขึ้น
อืม
อ่าใช่ไหมอ่าไตรกลีเซอไรด์มันจะขึ้นทีนี้ก็ไปดูไปดูตรวจดูไขมันในช่องท้องนะไขมันใต้ผิวหนังเพิ่มแค่ไหน ถ้าสมมุติว่า พอคุณกินไปครบหนึ่งเดือนคุณกินต่อไปเดือนที่สองแล้วคุณตรวจอีกครั้งหนึ่ง ว่าค่าของคุณยังนิ่งอยู่เหมือนเดิมหรือมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลง มันเป็นการพิสูจน์จริงว่าคุณน่ะมันจัดการฟรุกโตสได้จริงหรือไม่จริง
อืม
ไม่ใช่คำพิพากษาของใครมาบอกว่าคุณกินฟรุกโตสไม่ได้กินเข้าไปไขมันพอกตับ
อ่า
แต่ถ้าคนที่กินเข้าไปแล้วไขมันไม่พอกตับแสดงว่าคุณเหมาฉันไม่ได้นะ
อืม
อ่าทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ใครที่จะกินฟรุกโตสนะครับแล้วก็ไม่สบายใจนะเริ่มต้นเลยเซตศูนย์ก่อนคุณตรวจค่าไตรกลีเซอไรด์ในเลือดเช็คไขมันในช่องท้องเช็คให้ครบ แล้วเริ่มใช้พฤติกรรมการกินฟรุกโตสไปแล้วพอกินไปแล้วหนึ่งเดือนตรวจใหม่ผ่านไปเดือนหนึ่งตรวจใหม่คุณ follow ติดสามเดือนคุณจะรู้ว่าพฤติกรรมการกินฟรุกโตสจะเกิดอะไรขึ้นแล้วทีนี้ฟรุกโตสเนี่ยจริงๆจะบอกว่า Professor บางคนบอกเลยนะมันใช้ไม่ได้
อืม
กินเข้าไปเนี่ยไปเป็นไขมันอยู่ในตับอย่างเดียว
อืม
โอ้โหถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนะครับป่วยกันหมดทุกคน
อืม
อ่ากินเข้าไปต้องมีไขมันในเลือดสูงต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างสูงแต่คุณเคยเห็นว่าหลายคนที่ที่กินผลไม้ยกตัวอย่างเช่นคุณลอย เขาไม่ได้มีปัญหาตรวจเลือดเขาก็ปกติหมด
อืม
อ่าเขาไม่มีไขมันแทรกในช่องท้องไม่มีที่ตับ
ค่ะ
แสดงว่าเขาจัดการได้
อืม
ใช่ไหมทีนี้ตรงนี้แหละ ข้อมูลมันรับมาแล้วว่ามันมีปัญหา
อืม
มันมันก็ถูกครึ่งเดียวมันไม่ถูกทั้งหมดเราก็เลยดูนะตอนนี้ก่อน ถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหาเบาหวานอยู่มีโรคอ้วนโรคไขมันพอกตับอยู่คุณควรจะลดฟรุกโตสแน่นอนแต่ถ้าคุณปกติแล้วคุณตัดการกินผลไม้ทิ้งคุณกำลังตัดสิ่งประโยชน์อย่างอื่นเช่นสารต้านอนุมูลอิสระที่ควรจะได้วิตามินแร่ธาตุที่ควรจะได้
อืม ค่ะ
ถูกต้องไหมอ่าทีนี้เอาแค่ง่ายๆอ่ะฟรุกโตสอ่ะยาดา ที่ใช้กันตอนเนี้ยฟรุกโตสเอาไปทำขนมเลยอ่ะ
อืม
คือน้ำตาลมะพร้าว
อืม
น้ำตาลมะพร้าวนี่คือโคตรฟรุกโตสเลยแหละ <laughs> คือมันมันไม่ค่อยกระตุ้นอินซูลินนะแต่ฟรุกโตสมันสูง
อืม
ก็บอกว่าฟรุกโตสในน้ำตาลมะพร้าวสูงขนาดนี้กินเข้าไปพอกตับแน่เลย
อืม
อ่าทีนี้ถ้าคุณสรุปอย่างนั้น คนสมัยโบราณต้องไขมันพอกตับหมดเพราะมันไม่มีน้ำตาลอุตสาหกรรมให้กิน มันมีแต่น้ำตาลมะพร้าวใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าคุณกินน้ำตาลมะพร้าวเกินกว่าขอบเขตที่ร่างกายคุณจัดการได้จะคนโบราณหรือจะคนสมัยนี้ก็ซวยหมด
อืม
ทีนี้คนโบราณเวลากินน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยไม่ค่อยมีภาวะไขมันพอกตับยกเว้นคนโบราณที่เป็นเจ้าขุนมูลในที่มันกินทุกวัน ใช่ไหมแสดงว่าทุกอย่างฟรุกโตสก็มีจุดเกิน แต่มันมีจุดพอดีดิ นี้ทำไมเราถึงไปปฏิเสธว่ามันไม่มีความพอดีตีทิ้งทั้งหมดทั้งยวง ตรงนี้จึงไม่มีความเป็นธรรมให้กับฟรุกโตส
อืม
พี่ก็เลยว่าพี่จะเป็นทนายแก้ต่างให้ฟรุกโตสเหมือนกันเอาโอเคมันก็ต้องมีตัวค้านตัวแย้งดิ
ค่ะ
อ่าแสดงว่าฟรุกโตส กินให้เป็นประโยชน์ก็ได้กินให้ฆ่าเราก็ได้ก็เหมือนกับกลูโคสนั่นแหละไขมันก็เหมือนกันกินให้เป็นประโยชน์กินเกินเหตุดูสิคุณก็ต้องมีปัญหาเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่ไหมทุกตัว
ค่ะ
อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะอันนี้เป็นคำพูดของหมอเจคอบนะคะหมอเจคอบเนี่ยเขาเอาผลไม้
อ่า
diet เนี่ยที่มีแต่ฟรุกโตสทั้งหลายเนี่ยไปรักษาเบาหวานนะพี่ชัย
อ่า อ่า
ไปรักษาเบาหวานแล้วก็ไปรักษามะเร็ง
อ่า อืม
คือเขาเอาไปรักษาอาการต่างๆภาวะมีบุตรยาก
ครับ
ค่ะทีเนี้ยหมอเปิดโรงพยาบาลเจ็ดแห่งในอินเดียแล้วก็รักษาคนโดยไม่ใช้ยาสักเม็ดนะคะต้องบอกเลยมีมีแค่ยาแก้ปวดเนี่ยเอาไปคลุกข้าวแล้วให้หนูกินหนูตาย
ครับ อ่า ให้หนูกินเอาเป็นยาเบื่อหนู
หนูจะได้ตายซะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ทีเนี้ยหมอก็เลยบอกว่ามีคำพูดอยู่คำเดียวคือหมอพูดให้ไปคิดต่อเองนะคะ
อ่า
ว่าถ้าหากว่า ทุกคนหันมากินผลไม้กันหมดเนี่ย
ครับ
พวกคุณก็สุขภาพดีอะสิ
อ่า
และถ้าพวกคุณสุขภาพดี เอ้า พวกคุณก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะสิ
อ่า
พวกคุณก็จะไม่ใช่เป็น member ของโรงพยาบาลนะสิ
อ่า
อ้าว ถ้าคุณกินกันหมดคุณก็อย่างเงี้ยแหละ เขาก็เลยเหมือนให้ไปคิดต่อเอง <laughs> อันนี้เป็นคำพูดของหมอนะคะ
อ่า อ่า
แชร์มา
And then lunch is, again, gonna be another fruit-based meal. And again, if you wanna blow some people's minds, I will commonly eat well over two hundred ten grams of total carbohydrate at a lunch meal. That's my biggest meal of the day. And if you're following a ketogenic diet and you're staying to thirty grams of carbohydrate or less per day, you're eating two hundred ten per week.
Seven times.
So I'm eating more carbohydrate energy in one meal than a low carb person is eating in one week.
Yeah.
แม้กระทั่งอาหารที่เอาไว้รักษาคนเป็นโรคมะเร็งตามแบบฉบับของ Gerson Therapy ก็ยังให้กินผลไม้เลยนะคะ เช่น สาลี่ ส้ม มะม่วง องุ่น มะละกอ กล้วย ดังนั้นจริงๆแล้วผลไม้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด แต่ที่ผลไม้ทำร้ายเรา เพราะเรากินมันตลอดทั้งปีค่ะ ก็ต้องดูปริมาณและดูฤดูกันด้วยนะคะทุกคน